พบกับคลิปใหม่ทุกวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตาม LINE แอด thaifranchise รวยกระจายแน่นอน เคล็ดลับ เปิดแฟรนไชส์ในปั้มน้ำมัน ยอดขายปังๆ เชื่อไหมว่าปั้มน้ำมันกำลังจะเป็นทำเลทองและเป้าหมายของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในการทำธุรกิจหรือเปิดร้านขายของ เพราะพื้นที่จากเดิมที่เคยได้รับความนิยมตามห้างสรรพสินค้ารวมถึงคอมมูนิตี้มอลล์เริ่มจะลดน้อยลงไปทุกที โดยมีสาเหตุมาจากไม่มีห้างสรรพสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นเลย อีกทั้งค่าเช่าในปั้มน้ำมันบางแห่งอาจไม่แพงเท่ากับในห้างสรรพสินค้า จึงไม่แปลกใจที่บรรดาผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ จะหันมาให้ความสนใจเปิดร้านในปั้มน้ำมันกันมากขึ้น แต่การเปิดร้านในปั้มน้ำมันให้ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย โดยเฉพาะในธุรกิจที่เป็นแฟรนไชส์วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com จะมาบอกเคล็ดลับในการทำธุรกิจแฟรนไชส์ในปั้มน้ำมันให้ประสบความสำเร็จ เพื่อยอดขายปังๆ ให้กับผู้สนใจอยากจะเปิดแฟรนไชส์ในปั้มน้ำมัน หนึ่ง เลือกแบรนด์ปั้มน้ำมันที่จะเปิดแฟรนไชส์ข้อนี้ถือได้ว่าเป็นความสำคัญอันดับแรกๆ หากคิดจะเปิดแฟรนไชส์ในปั้มน้ำมัน เพราะแบรนด์ปั้มน้ำมันจะมีส่วนช่วยดึงดูดลูกค้าให้เข้าใช้บริการภายในร้านของคุณ ซึ่งในเมืองไทยอาจจะมีไม่กี่แบรนด์ปั๊มน้ำมันที่ได้รับความนิยมจากลูกค้า แต่ก็ใช่ว่าแบรนด์ปั๊มน้ำมันที่ได้รับความนิยมจะการันตีได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จยอดขายปังในปั๊มน้ำมันแบรนด์นี้ก็ได้ สอง เลือกแฟรนไชส์ที่เหมาะกับปั๊มน้ำมันธุรกิจแฟรนไชส์แต่ละประเภทจะเติบโตหรือขายได้ดีในทำเลที่แตกต่างกัน บางแฟรนไชส์เติบโตได้ในห้างสรรพสินค้า โรงเรียน สถานที่ออฟฟิศต่างๆ หรือบางแฟรนไชส์ก็มักจะเติบโตได้ในปั้มน้ำมัน ดังนั้นก่อนที่จะเปิดแฟรนไชส์ในปั้มน้ำมัน คุณก็ควรที่จะต้องทำการศึกษาและวิเคราะห์ดูก่อนว่า แฟรนไชส์ประเภทไหนเหมาะสำหรับเปิดในปั้มน้ำมันบ้าง โดยส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจที่บริการรวดเร็ว เร่งรีบ กินง่าย ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก เพราะคนเข้าปั๊มเป็นคนเดินทางไปต่อ สาม วิเคราะห์จำนวนรถและผู้คนสัญจรผ่าน อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญในการเปิดแฟรนไชส์ในปั้มน้ำมัน ถ้าคุณเลือกปั้มน้ำมันที่ไม่ค่อยมีผู้คนหรือรถสัญจรผ่านไปมา หรือพูดกันง่ายๆว่าปั๊มเงียบมาก เชื่อว่าแม้จะเป็นแบรนด์ปั๊มน้ำมันที่ได้รับความนิยมในที่อื่นๆ คุณก็อาจจะขายของไม่ได้อยู่ดี จะเห็นได้จากแบรนด์ปั๊มน้ำมันที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันปิดดำเนินการไปแล้วหลายๆทำเลก็มี สี่ ขนาดพื้นที่ของปั๊มน้ำมันทั้งหมดนอกจากจะวิเคราะห์ถึงเรื่องของจำนวนรถและผู้คนสัญจรผ่านปั๊มน้ำมันแล้ว คุณจะต้องดูว่าขนาดพื้นที่ภายในปั๊มน้ำมันเล็กหรือใหญ่ ขนาดไหน ถ้าพื้นที่ปั๊มน้ำมันแคบ มีที่จอดรถน้อย ก็อาจทำให้ลูกค้าไม่อยากจะเข้าไปใช้บริการในปั๊ม แต่ถ้าปั๊มนั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่มาก แต่คนสัญจรผ่านน้อย จอดรถแล้วเดินไกล รวมถึงไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ก็อาจจะทำให้ร้านมีปัญหาได้เช่นกัน ห้า เลือกพื้นที่เช่าเปิดร้านใกล้จุดจอดรถ จุดขายหรือจุดเปิดร้านในปั๊มน้ำมันถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะลูกค้าจะใช้บริการหรือซื้อสินค้าของคุณก็อยู่ที่ทำเลที่ตั้งในปั๊มน้ำมันอีกด้วย ถ้าอยู่ไกลร้านอื่นๆ หรือไกลจากห้องน้ำที่จอดรถ ก็จะทำให้ลูกค้าขี้เกียจเดินไปซื้อก็ได้ ดังนั้นจุดเปิดร้านของคุณจะต้องอยู่ใกล้ทางที่คนเดินผ่านหรือแวะนั่งพัก หก อัตราค่าเช่าพื้นที่สำหรับเปิดร้านหลังจากที่ดูพื้นที่ในการเช่าเปิดร้านในปั๊มน้ำมันแล้ว คุณต้องศึกษาว่าอัตราค่าเช่าเปิดร้านแพงมากน้อยแค่ไหน เพราะบางปั๊มน้ำมันอาจจะแพงพอๆกับเปิดในห้างสรรพสินค้า เพราะเป็นปั๊มที่คนสัญจรผ่านมา และแวะใช้บริการเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการเลือกปั๊มน้ำมันเปิดแฟรนไชส์จึงควรดูอัตราค่าเช่าด้วย ว่าคุ้มค่ากับการเปิดแฟรนไชส์ในปั๊มหรือไม่ เจ็ด ศึกษาคู่แข่งในปั๊มน้ำมันก่อนที่จะเปิดร้านในปั๊มน้ำมัน คุณจะต้องดูด้วยว่าในปั๊มน้ำมันแห่งนั้นมีคู่แข่งธุรกิจเดียวกันกับคุณเปิดร้านอยู่หรือไม่ ถ้ามีคู่แข่งเดียวกันจำนวนมาก คุณก็อาจจะกระทบกับยอดขายของคุณภายหลังได้ เพราะลูกค้าจะมีตัวเลือกที่มากมาย และที่สำคัญต้องดูด้วยว่าแฟรนไชส์ของคุณได้รับความนิยมจากลูกค้ามากน้อยแค่ไหน จะเอาชนะคู่แข่งในปั๊มน้ำมันหรือไม่ ต้องศึกษาให้ดีก่อน แปด สิ่งอำนวยความสะดวกและสิทธิประโยชน์อื่นๆปั๊มน้ำมันที่จะดึงดูดลูกค้าให้เข้าไปใช้บริการได้ดี จะต้องเป็นปั๊มน้ำมันที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีไว้บริการลูกค้าที่เข้ามาเติมน้ำมัน ขณะเดียวกันคนที่จะเปิดแฟรนไชส์ในปั๊มก็ต้องดูด้วยว่า ปั๊มน้ำมันที่จะเปิดนั้นมีอะไรหรือสิทธิประโยชน์ให้กับคุณบ้าง เช่น ส่วนลด ระยะเวลาการเช่า การประชาสัมพันธ์ต่างๆ และอื่นๆ เป็นต้น เก้า มุ่งมั่นตั้งใจทำธุรกิจให้สำเร็จถือว่าสำคัญมากในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ แม้ว่าคุณจะเลือกปั๊มที่ได้รับความนิยมอยู่ในทำเลที่ดี คนเข้าใช้บริการจำนวนมาก แต่ถ้าคุณไม่มีจิตวิญญาณในการเป็นผู้ประกอบการ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้า เชื่อว่าธุรกิจคุณก็เจ๊งอยู่ดี ดังนั้นคุณต้องมีความตั้งใจ มุ่งมั่นในการทำธุรกิจ มองสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภค ต้องคำนึงถึงคุณภาพ สินค้าสดใหม่ และที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์ อดทน บริการที่ประทับใจ เพราะคุณสมบัติเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจของคุณในปั๊มน้ำมัน และทั้งหมดนี้เป็นเก้าเคล็ดลับในการเปิดแฟรนไชส์ในปั๊มน้ำมันให้ประสบความสำเร็จ ยอดขายปัง หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับคนที่กำลังคิดอยากเปิดแฟรนไชส์หรือเปิดร้านขายของในปั๊มน้ำมันกันนะคะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ